ท่านอาจารย์ฮะ คือหนูอยากจะบอกว่า วัตถุคนที่ท่านอาจารย์เรียกว่าเขาวัตถุนิยม คือการที่เขาคือเอาให้ชัดลงไปว่าสังคมนิยมเนี่ย คือการที่เขาจะทำอย่างนั้นเขาคิดจะจัดสรรวัตถุนี้เขาต้องมีมโนนิยมอยู่ก่อนแล้ว คือเขามีความคิดที่จะทุกคนเท่าเทียมกัน ที่จะให้คนลดความเห็นแก่ตัวลงเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะไปประนามว่าพวกนี้เขาเป็นพวกวัตถุนิยมที่แก้ไขปัญหาไม่ถูกทาง เพราะว่า เขาก็มีมโนนิยมเขาถึงได้คิดที่จะจัดสรรให้ทุกคนเท่ากันทางวัตถุ
อ้าวนี่มันเป็นอีกปัญหาหนึ่งแล้วเพราะเราไม่ได้ไปประนามใคร แต่เราพูดว่ามันไปไม่รอดในเมื่อเราจะเอาโดยส่วนเดียววัตถุนิยมก็ดีมโนนิยมก็ดี นี่ถ้าไปเอ่ยถึงสังคมนิยมขึ้นมาอีกมันก็เป็นการขยาย ปัญหาให้กว้างออกไป สังคมที่กำลังผิดอยู่หรือสังคมที่ถูกอยู่ เรื่องภาวะ สังคมในปัจจุบันนี่เป็นอย่างไร ถ้าว่าสังคมในภาวะปัจจุบันมันยังมีปัญหาด่วนในทางวัตถุ ก็ถูกแล้วที่จะต้องแก้ทางวัตถุ แต่เราไม่สามารถจะแก้ปัญหาทางวัตถุโดยลำพังให้วัตถุหรือแจกวัตถุหรือจัดทางวัตถุล้วนๆเราจะต้องให้ความรู้ความสามารถในฝ่าย นามฝ่ายจิตหรือฝ่ายมโนนิยมนะ ให้เพียงพอแล้วเขาก็จะรู้จักรักใคร่กัน ที่จริงไอ้สังคมนิยมนี้ถ้าเป็นไปถูกต้องแล้วมันเป็นเรื่องของมโนนิยม ไม่ใช่วัตถุนิยม การที่คนจะเห็นแก่สังคมนั้นต้องมีใจสูงพอที่จะไม่เห็นแก่วัตถุ มันก็จึงเสียสละวัตถุได้ เพราะสังคมก็คือทุกคน ถ้าเห็นแก่ทุกคนก็หมายความว่ายอมรับว่าทุกคนเป็นคนเดียวกัน หรือที่ทางวัดนี่ทางศาสนานี่ก็พูดว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ก็เลยไม่ใจไม้ไส้ระกำต่อกัน นั่นมันเป็นเรื่องของมโนนิยมมันมาก่อนแล้ว มันจึงเกิดการเห็นอกเห็นใจกันมันก็ช่วยเหลือกันมันก็ทำให้เกิดความพอดี คือไม่มีใครที่จะไปมัวรวย <laughs> ไม่รู้จะรวยไปจนถึงไหน แล้วก็ไม่มีใครถูกละทิ้ง ทอดทิ้งหรือว่าเลวไหลจนยากจนจนไม่รู้จะจนไปถึงไหน ก็ให้ความถูกต้องของ สังคมนิยมเข้ามาแต่ มันก็เป็นธรรมนิยมเป็นมโนนิยม โดยอาศัยหลักว่าใจนำหน้าวัตถุอยู่เสมอ มันถูกแล้วล่ะที่จะช่วยกันทางวัตถุแต่อะไรเป็นเหตุให้ช่วย ก็คือความนิยมในฝ่ายนามธรรม ในฝ่ายจิตใจคือเมตตากรุณา